ค่ะวันนี้เรามางานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2563 นะคะเรามาอยู่ในบูธของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะคะ เป็นบูธที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบ Smart farm การรดน้ำอัตโนมัติโดยการวัดค่าความชื้นในดินค่ะเรามาทำความรู้จักกับอาจารย์ผู้พัฒนาโครงงานนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะคะ ระบบ Smart farm การรดน้ำอัตโนมัติโดยการวัดค่าความชื้นในดินนะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องวัดความชื้นในดิน โดยศึกษาเรื่องของความชื้นสัมพัทธ์ในดิน ที่มีเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
ค่ะ
โดยที่จะใช้ระบบของเราเนี่ยเป็นระบบ ที่ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับ
ค่ะ
สองประเภทด้วยกันคือส่วนแรกจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความชื้นในดินประเภทที่เป็น relative นะคะ ก็คือ จะใช้วัดค่าความต้านทาน แล้วก็นำค่าทานนี้ส่งค่าแรงไฟฟ้าไปให้กับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อประมวลผลนะคะ และอีกส่วนหนึงก็คือเป็นเซ็นเซอร์
ค่ะ
capacitive ก็คือใช้วัดค่าความชื้นในดินเช่นเดียวกัน แต่ว่าประสิทธิภาพของตัวเซ็นเซอร์นี้จะมีระยะเวลาในการใช้ที่ยาวนานกว่านะคะ นั่นคือเซ็นเซอร์สองนี้สามารถวัดในดินได้นะคะ
ค่ะ
ได้ทั้งสองอันเลย
ค่ะเซ็นเซอร์ก็คือฮาร์ดแวร์นั่นเอง
ค่ะ
ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการที่จะเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ตรงนี้ค่ะเราจะต้องมีการพัฒนาต่อถูกไหมคะเพื่อให้ซอฟต์แวร์นะคะในการควบคุมนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับผลของเซ็นเซอร์ในดินไปสู่การแปลผลในการควบคุม
ใช่ค่ะ ค่ะ
การทำงานของเซ็นเซอร์และการติดตามผลในการที่จะสั่งการด้วยให้กับเซ็นเซอร์นะคะแล้วก็ติดตามให้ ผลก็คือน้ำที่อยู่ทาง ด้านล่างของอุปกรณ์เนี่ยนะคะในการจ่ายน้ำให้กับระบบตามความชื้นของเซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ระบบการทำงานเป็นอย่างไรคะ
ระบบการทำงานของเรานะคะคือเราจะตั้งค่าไว้ว่าพืชแต่ละชนิดจะมีค่าความชื้นไม่เท่ากันแต่ต้น watercress เนี้ยจะมีค่าความชื้นอยู่ที่ต้องการความชื้นอยู่ที่ 80%ค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซ็นเซอร์ทุกตัวค่ะรับค่ามาแล้วเป็นค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่า 80%ขึ้นไปจะมีการรดน้ำอัตโนมัติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าความชื้นมากกว่า
ค่ะ
80%ระบบจะทำการตัดน้ำให้ทันทีเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางเราก็ได้พัฒนาตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะเพื่อให้ตอบโจทย์แก่การใช้งานซึ่งรูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชันเราจะเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งฟังก์ชันของมันเราก็สามารถที่จะเลือกต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกได้เพราะว่า คนเราไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ต้นเดียวได้ตลอดถูกไหมคะเราก็สามารถอาจจะปลูกตามระยะเวลาหรือความต้องการที่เราอยากปลูกได้
สามารถใส่ชนิดของพันธุ์พืชได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือจะมีให้เลือกค่ะแล้วก็แต่ละพืชแต่ละชนิดนี้ก็จะมีการ fix ค่าไว้ให้อยู่แล้วว่าค่าความชื้นเท่าไรยังไงค่ะ
ตรงนี้คืออะไรคะ
ตัวแรกนะคะจะเป็น Watercress ค่ะ
ค่ะ
ตัวที่2จะเป็น Green Oak ตัวที่3เป็นกะเพราตัวที่4 Butterhead ตัวที่5ต้นพริก ตัวที่ 6 ขิง ตัวที่ 7 แครอทและตัวที่ 8 ผักกาดหอมนะคะ
แสดงว่าเราสามารถใส่พืชชนิดต่างๆอย่างเช่นข้าวลงไปได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งปัจจุบันการปลูกข้าวก็คือเป็นพืชหลักของประเทศเรานะคะค่ะแล้วการแสดงผลอันนี้คือในเรื่องของการใส่ข้อมูลลงไป
เป็นพืช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พืชแต่ละชนิดซึ่งมีความชื้นแตกต่างกันซึ่งเราจะต้องมีการทดลองด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะว่าพืชแต่ละชนิดต้องการความชื้นแตกต่างกันอย่างไร
ใช่ค่ะ
ในอุปกรณ์ที่เราเห็นตรงหน้านี้นะคะอุปกรณ์ที่เห็นนี่มีชื่อไหมคะ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ที่เห็นตรงนี้นะคะ ไม่มีชื่อค่ะ เพราะทางเรายังไม่ได้ทำการตั้งชื่อขึ้นมา
ค่ะมันก็คืออุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ก็คือฮาร์ดแวร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆตัวอุปกรณ์นี้ก็เป็นฮาร์ดแวร์ด้วยแล้วก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน
ถูกค่ะ แอปพลิเคชัน
นะคะที่อยู่บนมือถือก็คือ mobile application ตรงนี้นั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็น
ตัว auto ค่ะ
ส่วนของอะไรคะ ค่ะ
2กลุ่มนี้นะคะจะเป็นระหว่าง auto กับระบบ manual ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเราไปต่างจังหวัดยาวนานเราสามารถกด auto ได้เลยโดยที่เราจะเข้าไปตั้งค่าอย่างที่แนะนำไปว่าเลือกพืชก่อนก็ได้หรือถ้าเราในนี้ไม่มีพืชที่เราต้องการเราก็สามารถที่จะเป็นการกรอกตัวเลขของตัวเราเองได้ว่าเราต้องการเท่าไร
ค่ะ
สมมุติตอนนี้เราต้องการ fix ค่าความชื้นไว้ที่ 56%นะคะเรากดไปปุ๊บแล้วเรากด
ค่ะ
confirm ตัว humidity set นี้ก็จะเซตค่าไว้ให้แล้วว่าค่าความชื้นที่เราต้องการคือ 56%
และ20ล่ะคะ
20%คือจะเป็นค่า real time จากตัวเซ็นเซอร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
2ค่านี้จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการทำงานของการปล่อยน้ำ
ใช่ค่ะ
นะคะถ้าความชื้นถึงจุดที่กำหนดไว้ตรงนี้
ค่ะ
ก็จะมีการปั๊มน้ำก็จะทำงานแล้วก็ให้น้ำกับพืช
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วถ้าเป็นกรณีที่เป็น manual ล่ะคะ
กรณีที่เป็น manual นี้คือสมมุติว่าเราอยากจะรดน้ำต้นไม้เองอะค่ะเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม System on ปุ๊บเพื่อให้ระบบทำงานเปิดน้ำเองเปิดน้ำเองได้เลย
ค่ะลองกดได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ตอนเนี้ยระบบของแอปพลิฮาร์ดแวร์ตัวเนี้ยค่ะเพราะตอนเนี้ยเรากำลังพัฒนาที่ให้มันเข้ากับใช้งานด้วยกันได้อยู่
คือตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวซอฟต์แวร์นะคะตัวนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Smart farm
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะสร้างระบบการเกษตรของประเทศของเราให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศให้เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ให้เหมาะกับตลาดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพื่อให้การพัฒนาด้านการเกษตรนั้นเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศ
ที่
ต่อไป
ใช่
โดยเฉพาะการปลูกพืชที่เป็น ปลูกพืชที่ปลอดภัยนะคะต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ และนี่ก็คือผลงานของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะคะ